ในสมัยก่อนเนี่ยเราต้องใช้พนักงานเฉพาะอยู่ในส่วนของสกรีนประมาณ 150-200 คน แต่ปัจจุบันนี้เราเหลือแค่ประมาณ 15-20 คนมันลดมาเป็น 10 เท่าเลยครับ ถ้าเป็นในสกรีนยุคดั้งเดิมเนี่ยออกแบบวันนี้ลูกค้าจะได้เห็นตัวอย่างจริงคืออีก 1 เดือน จะได้เห็น production จริงคืออีกเดือนที่ 2 เข้าไปแล้ว มันไม่ทันต่อสถานการณ์การปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบคุณใช้เครื่องดิจิตอลของ Brother GTX Pro เนี่ยคุณจะไม่ติด minimum ในการผลิต มันทำให้คุณเริ่มต้นธุรกิจได้เลย คุณออกแบบวันนี้คุณเปิดเพจเปิดร้านขายวันนี้ได้เลย ไม่ต้องรอระยะเวลา สยามอาภรณ์เนี่ยเป็นธุรกิจ อยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ เปิดมาทั้งหมดเนี่ยร่วมๆ 22 ปีได้แล้ว เดิมทีเนี่ยเราเริ่มธุรกิจมาจากการเป็นโรงงานผลิตเสื้อยืดสกรีน โดยเฉพาะ item T-shirt เนี่ยเป็น item ที่เราขายดีที่สุดแล้ว เราจะมียอดขายอยู่ประมาณวันละ 3,000 กว่าตัว เพราะฉะนั้นเราต้องสกรีนวันหนึ่ง 3,000-4,000 ตัวในทุกๆวัน แต่โดยภาพรวมต่อปีเนี่ยจะผลิตถึงประมาณ1,200,000 ตัวถึง1,500,000 ตัวต่อปีครับ คือในตัวของแบรนด์ของเราที่เราทำเนี่ยเราก็อิงได้แบบแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูน character ทั้งหลายเนี่ยพวกซูเปอร์ฮีโร่พวกอะไรทั้งหลายเนี่ยครับเราก็เลยเริ่มติดต่อกับบริษัทที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การ์ตูนลิขสิทธิ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น DC ไม่ว่าจะเป็น Disney Marvel อะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มติดต่อไปที่ต่างประเทศก่อน แล้วเราก็เริ่มพัฒนาตลาดตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นมาเนี่ยครับจนวันนี้เราก็ยกระดับขึ้นมาแล้วก็ร่วมออกแบบร่วมกับทางบริษัทลิขสิทธิ์เพื่อสร้าง style guide ใหม่ขึ้นมาด้วยครับ ในอุตสาหกรรมการสกรีนนะครับในสมัยยุคก่อนนะ ด้วยขั้นตอน process ในกระบวนการการผลิตเนี่ยก็เยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ออกแบบเสร็จทำฟิล์มแยกบล็อกสกรีนเอาไปถ่ายเป็นบล็อกสกรีนถึงจะมาเริ่มขึ้นตัวอย่างเพื่อที่จะ test สีว่าสีเนี่ยถูกต้องไหม colorway ใช้ได้ไหมมี human error สูงมากเปอร์เซ็นต์การสูญเสียเนี่ย เยอะในหนึ่งดีไซน์เนี่ยกว่าที่เราจะ approve ตัวอย่างเนี่ยใช้ระยะเวลาการผลิตอย่างเร็วสุดประมาณ 2 เดือนต่อ1ดีไซน์ เหตุผลหลักๆที่เราเลือก Brother GTX Pro เนี่ยจริงๆแหละเผอิญว่าผมได้คุยกับคนญี่ปุ่นเขาก็แนะนำตัวเครื่องที่เป็น Brother GTX Pro เนี่ยเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำ mass production จริงๆ ก็เลยได้มีการแบบศึกษาอย่างต่อเนื่องมาจนเรามั่นใจแล้วว่า GTX Pro เนี่ยสามารถทำ mass production ได้จริงๆ ปัจจุบันนี้เราใช้เครื่องมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ 12 เดือนได้แล้วนะครับ เราผลิตไปต่อ 1 เครื่องต่อ 1 ตัวที่ 40,000 ตัวต่อเครื่องละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันผ่านการยืนยันเลยว่า GTX Pro เนี่ยมันสามารถผลิต mass production แล้วเครื่องมีความทนทาน ไม่มีงอแง ไม่มีจุกจิกครับ จุดเด่นหนึ่งที่เราเลือก Brother GTX Pro เนี่ยเวลาที่เราจะเปลี่ยนดีไซน์เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ทันทีเลย แค่กดเปลี่ยน วันหนึ่งเราจะผลิตทั้งหมดเป็นพันดีไซน์ก็ได้ อันนี้ไม่ติดปัญหา แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องสกรีนในยุคเก่าดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็นการบริหาร process ที่ค่อนข้างวุ่นวายมาก ที่เราจะต้องเตรียมทั้งคนเตรียมทั้งดีไซน์เพื่อให้เหมาะ วันหนึ่งอาจจะเปลี่ยนสูงสุดได้ต่อหนึ่งเครื่องเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนได้แค่3ดีไซน์ก็หมดวันละ แต่ถ้าเป็นเครื่อง Brother GTX Pro เนี่ยอยากจะเปลี่ยนเมื่อไหร่คือเปลี่ยนได้เลย สีเยอะเท่าไหร่ก็ไม่ติดจำนวนบล็อกจำนวนสีจะเยอะเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องเตรียมคนเพิ่ม การที่เราเป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าลิขสิทธิ์เนี่ยคุณภาพของสีเนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยของ Brother GTX Pro เนี่ยปริ้นสีเนี่ย1,000 ตัวหรือเราจะ reprint อีก 1 ปีข้างหน้า shading สีก็จะไม่เปลี่ยน shading สีก็จะเหมือนเดิม การส่งออกต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ซีเรียสมาก โดยเฉพาะของเด็กเนี่ยจะถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นมาก เพราะถ้าเกิดสารเคมีที่เป็นอันตรายอาจจะทำให้ระคายเคืองผิวแล้วก่อเกิดมะเร็งกับเขาได้ในอนาคตหมึกพิมพ์ของ Brother GTX Pro เนี่ยมีการทดสอบและผ่านคุณภาพมาตรฐานมา เป็นประเภท non toxic เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสบายใจในการส่งออกได้เลย ถ้าเป็นระบบงานสกรีนในยุคเก่าเนี่ยยิ่งผลิตเยอะราคามันถึงจะถูกลง แต่มันมีต้นทุนที่ตั้งต้นที่สูง แต่กลับกันถ้าเป็น Brother GTX Pro เนี่ยจะถูกตั้งแต่ตัวแรกเลย เพราะคุณไม่ต้องไปถ่ายบล็อกสกรีน คุณไม่ต้องไปทำกระบวนการการ process อะไรให้มันวุ่นวายเพื่อจะเพิ่มต้นทุนแบบเครื่องดั้งเดิม แต่สิ่งที่เราจะได้คือประหยัดเวลากว่า ประหยัดทรัพยากรกว่า ต้นทุน loss จะไม่มีอีก ปัจจุบันนี้เราใช้ Brother GTX Pro ทั้งหมด 7 เครื่อง ผลิตสินค้ามาแล้วประมาณ 300,000 กว่าตัวนะครับ ยังไม่เคยเจอปัญหาเรื่องของซอฟต์แวร์เลย ซอฟต์แวร์นี่ไม่มีปัญหาเลยเป็นศูนย์เลยครับ แล้วก็เครื่องมีความทนทานมาก คือเดิมทีเนี่ย print head เนี่ยจะต้องเปลี่ยนทุกประมาณ 15,000 ตัวถึง 20,000 ตัว นี่เราใช้มา 40,000 ตัวแล้ว เพิ่งมีการเปลี่ยน print head เป็นครั้งแรกนี่เองครับ อย่างประเด็นสำคัญเนี่ยที่เราเลือกเครื่อง Brother GTX Pro เนี่ย เพราะวันนี้ราคาสามารถจับต้องได้แล้วเป็นราคาที่ไม่แพงมากเกินไป คุณภาพดี แล้วก็สามารถทำ mass production ได้จริง ๆ ธุรกิจหลักของเราในพอร์ตที่ใหญ่ที่สุดก็คือธุรกิจการขายส่ง ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการที่ไปขายกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ อย่างในตัวของ flagship store ของเราที่ชั้น 1 หน้าอาคารใบหยก 2 กับที่ Platinum Fashion Mall เนี่ยก็จะมีกลุ่มคนไทยและก็ชาวต่างชาติ ก็มาซื้อสินค้าของเราเยอะนะครับ บางทีก็มีติดต่อไปขายที่ต่างประเทศบ้างก็มีเยอะเหมือนกันครับ เฉพาะ item ของเสื้อยืดอย่างเดียวเนี่ยเรามีตั้งแต่เป็น basic T-shirt เป็น street fashion แล้วก็เป็นเสื้อวินเทจประเภทที่ขาดไม่ได้เลยที่ร้านแล้วจะขายดีตลอดกาลก็คือเป็นลักษณะการพิมพ์ด้วย digital print ที่เป็นงาน OPP คือพิมพ์ทั้งตัวเลย แล้วก็เป็นลายย้อนยุค อันนี้จะขาดไม่ได้จากที่ร้านเลย สำหรับคนที่เริ่มทำ Start-up เนี่ยมันไม่มีขั้นต่ำในการผลิต เพราะฉะนั้นน่ะคุณก็ไม่ต้องไปแบกสต็อกเหมือนในสมัยก่อน คุณจะไม่ติด minimum ในการผลิต มันทำให้คุณเริ่มต้นธุรกิจได้เลย คุณออกแบบวันนี้คุณเปิดเพจเปิดร้านขายวันนี้ได้เลย ไม่ต้องรอระยะเวลา ธุรกิจของเสื้อยืดเนี่ยเป็นธุรกิจที่ never die แล้วมีปริมาณความต้องการเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปี กลุ่มคนที่ใส่เสื้อยืดเนี่ยก็มี range อายุที่มากขึ้นเรื่อยๆ ผู้ใหญ่ CEO ก็ใส่เสื้อยืด ทุกคนก็ใส่เสื้อยืดแล้ววันนี้เสื้อยืดมันเป็นกลายเป็นเครื่องบอกอัตลักษณ์ของคนคนนั้นแล้วว่าคนคนนั้นเนี่ย มีแนวทางไลฟ์สไตล์ความชื่นชอบเป็นยังไง ทุกคนก็จะใช้ปริมาณเสื้อยืดเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับงานพิมพ์ในระบบดิจิตอลเนี่ยครับมันไม่ใช่ทางเลือกนะแต่มันคือทางรอด และมันเป็นทางรอดเดียวเท่านั้นสำหรับอุตสาหกรรมงานพิมพ์ผ้าของเรา way เดียวที่สยามอาภรณ์จะไปคือ Brother GTX เท่านั้นครับ
Brother at your side.